ไปลูกกลับบ้าน ไปเร็วชาโค กลับบ้านแล้ว ชาโค ชาโคเร็วเร็ว ชาโค วิ่งมา มา มามา เร็วคนเก่งแล้วเออเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว มามามากลับบ้านลูก มามาแล้วแล้วมากินนมเร็ว มาแล้ว ตรงนี้มันเลอะมาแม่อุ้มก่อน ตรงนี้มันมีแต่ขี้อ่ะมานี่ก่อนแม่อุ้มก่อนมันมีแต่ขี้วัว หนูจะเล่นขี้วัวมอมแมม มาเขาจะกัดเอาเร็วมา มาหาแม่มา เร็วเร็ว เร็วเร็ว มาหาแม่ มามาแม่อุ้มมามา เร็ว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 มาแม่อุ้มก็ได้มาแล้วมาลูกมามีหมาใหญ่มาหมาใหญ่แล้วแม่อุ้มมาลูกมา กุ๊กเดี๋ยวแม่อุ้มก่อนเนาะเดี๋ยวหมาใหญ่จะกัดไม่ขาดหมาใหญ่จะกัดหนูแล้ว มามา สวนนี้มีหมาใหญ่ลูก ว้าวข้าวสวย หมาใหญ่เป็นขบวนเลย เรามีตัวเดียวเราต้องไปหาพรรคพวกมาสักสามสิบตัวเนาะลูกเนาะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ครับใช่ครับ เราต้องไปหาเดอะแก๊งก่อน เอามาไว้บ้านสวนเรา อันนี้เขามีเดอะแก๊งแล้วถ้าเขาไม่มีเดอะแก๊งเลย ถึง วัดคำแล้ว ที่ฉอหวย ทำนกชงคำใหญ่แล้วถึงบ้านสวนเราแล้ว ว้าว ชาชูชาชู ชาชูออกกำลังกายมาครับปูขาว ปูขาวเทวา ชาโคไปเที่ยวมาครับ ไปซื้อนมด้วย ไม่เอารถไปครับชาโคออกกำลังกายครับ กลับมาถึงภูเขาเทวาแล้วครับ ไป ถึงแล้วภูเขาไม่ให้ใครกัดชาโคหรอก ไปลูกมา เร็วมาเร็วเร็วเร็ว ถึงเขตภูเขาแล้วลูกมา ชาโค ชาโคเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมา เร็วชาโคเร็ว ถึงเขตภูเขาแล้วแหละเร็วเร็วลูก หมาใหญ่มันชิกัด แล้วก็ถึงบ้านเราแล้ว เอาไปไป สาธุค่ะภูเขาจะโคกลับมาแล้วค่ะ <laughs> มาแล้วครับกลับบ้านแล้ว ก็เก็บผักไปกินกับส้มตำ ยอดกระถินริมรั้ว เดี๋ยวสักครู่นะแม่เก็บผักไปกินส้มตำก่อนเถอะ ไปลูกไป แม่ถึงบ้าน ถึงบ้านน้องแล้วว้าวบ้านน้องสวนทุเรียน แล้วก็บ้านเรา แล้วก็บ้านน้าอาด ชาโค มันลุกมา กลับบ้านเราใกล้ถึงแล้ว นั่นไงถึงบ้านเราแล้ว เขตน้องก็บ้านเราแล้ว เฮ้ย หมาใหญ่วัดไร่ภูคำออกมาแล้วชาโค หมาใหญ่ไล่นั้นออกมาแล้วชาโคชาโคต้องให้แม่อุ้มด้วย นั่นแม่เห็นหมาใหญ่ไล่ภูคำ มาแม่อุ้มก่อนลูกมา มาไล่ภูคำมา แม่อุ้มกลับบ้านเรา แม่บ้านเราเห็นบ้านเราแล้ว ไงบ้านเราจ้างยังไม่เสร็จเลย ลำน้อยจออยู่ไง เอาอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่ง วิ่งก่อนให้มันใกล้ๆหมาใหญ่ก่อนไปไปไป มาแล้ว เดี๋ยวมา เราออกกำลังกาย ว้าว สระน้ำปูทำไมใหญ่จัง เล่นได้ไหม มาโดดเล่นตั้มๆได้ไหม มันก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แล้วเราค่อยมาโดดเล่นกัน นะแต่ขอ เล่นน้ำเย็นๆก่อนนะไป ก็เดินมาจากบ้านเราร้อยเมตรก็มาโดดน้ำต่ำเลย เฮ้ยขับบ้านเรา ชำนะสงคำใหญ่แท้นิด ไปบ้านเราแล้ว มันมีหมาใหญ่มาแล้ว เห็นไหมหมาใหญ่สองตัวเห็นไหม เห็นหมาใหญ่สองตัวนั้นนะหมาใหญ่นะอาจไล่ภูคำไอ้บ๊อบบี้ เห็นบ๊อบบี้ไหม จะกัดหมานั้นหมดนะ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ อย่ากัดน้องน้องตัวเล็กนิดเดียวเอง บ่กัดน้องเลยอ่ะ บ๊อบบี้ไม่กัดน้องลูก เห็นไหม แล้วป๊อปปี้ นี่ ปี้มันกัดหนู อืมอืมแก้มหอมจังเลย เร็ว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 กลับบ้านแล้ว นั่นไร่ภูคำ นั่นบ้านไร่ภูคำ ได้ห้ากิโลก็หอบแหกแล้ว ห้ากิโลก็หอบแหกแล้วชะโคย วิ่งยี่สิบกิโล ต้องไปปั่นจักรยาน ฮ่ากอไผ่เราโตแล้วเห็นไหม หนึ่งกอ สองกอ สามกอ ให้ลูกเข้าบ้านนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวแม่เอานมให้กิน ฮ่าถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเล่นบ้านได้ภูคำ ลูกมาได้แล้วเอ้ยฉันก็เก่งที่สุดเลยล่ะถึงบ้านเราแล้ว เย้เย้เย้ เก่งที่สุดเลย จูไปหาอื้อๆในป่าไปลูกไป เออแม่ก็ทำแปลงผักไม่เสร็จเลย มีแต่เล่น ครับ